สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่น รสนบน เลขเด่น 3 ตัวจากอาจารย์โอ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมลงให้อยู่นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 0 เข้าตำแหน่งหลักร้อยทุกท่าน หวยออก 04146 งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 012 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 012 ข้อมูลแนวทางของอาจารย์โอนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางร้อยบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดมาลี อาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 7 นะครับ 0 กับ 7 วันที่ก็อยู่ด้านบนครับ 16/8/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่น 4 ตัวของ SSB งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ เลข 4 ก็เข้าตำแหน่งหลัก 10 บนหวยออก 41 สถิติของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด 2 งวดก่อนหน้านั้นมาครบสนนะครับ ทางโดยเลขประมาณนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 สิงหา 67 สูตรคำนวณสนบนของอาจารย์ได้ 1678 นะครับ 1678 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนแบ่งปันโดยแอดมุก งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์หลุดนะครับทุกท่าน คู่โต๊ดหลุดแต่ว่าที่เข้าก็จะเป็นตัวชนเด่นนะครับ ก็จะมีเลข 0 ทุกท่าน เลข 0 นี่เข้าตำแหน่งหลักร้อย ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 16/8/2567 สูตรคำนวณของอาจารย์มีตัวชนอยู่นะครับ ก็คือเลข 9 ตัวเดียวทุกท่านตัวชน เลขชุดคู่โต๊ดก็อยู่ด้านล่างนะครับ ตามนี้ทุกท่านใบเต็ม แนวทางของแอดมุกนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางข้อมูล2ตัวบนชุดเต็มนะครับ13ชุดตรง แนวทางของแอดเชวโรด แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามนี้ทุกท่านด้านล่างอาจารย์บอกว่ายังไม่ได้ตัดดับ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16/8 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบนนะครับของแอดยืนใบเขียวแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนี้ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนนะครับใครชอบใครตามแนวทางของแอดยืนก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอาไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล2ตัวบนชุดเน้นของอาจารย์ทุกท่านเน้นมาให้4ชุดด้วยกัน มี77 78 71แล้วก็27นะครับ77 78 71แล้วก็27ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณเลขวิ่งล่างของแอดณัฐวัฒน์ทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข0นะครับ0ตัวเดียว มาพร้อมกับเลขชุด2ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ3ชุด ได้แก่0708แล้วก็09 0708แล้วก็09ทุกท่านวันที่อยู่ด้านบนครับ16 สิงหาคม67ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเลขมาล่าง เลขเด่น4ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลข4นะครับที่มา4ก็เข้าตำแหน่งหลัก10หวยออก46งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณเลขมาล่างของอาจารย์ได้4529นะครับ4529ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของแอดแสงเดือน มาต่อกันที่แนวทาง10ล่าง ของแอด Pimmy งวดที่ผ่านมา10ล่างของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข4นะครับหวยออก46งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณหลัก10ล่างของอาจารย์ได้0 1 3 6 7 9 2 4มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยล่าง สูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับไม่มีเลข6ทุกท่าน งวดใหม่ คือใบนี้นะครับอาจารย์คำนวณได้1 4 5 6 7 9 0 2สถิติก็ไล่เรียงดูเอานะครับตามที่เห็นเลย มัดรวมกันดูทุกท่าน10ล่างได้0 1 3 6 7 9 2 4หน่วยล่างได้1 4 5 6 7 9 0 2แนวทางของแอด Pimmy นะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอสเซนมีทุกท่าน ใครถามหา ใครรอข้อมูลสูตรคำนวณหน่วยล่างของอาจารย์ ให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 6 เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับหวยออก 4 6 3 งวดแล้วขออภัย 4 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็มี 3 งวดก่อนนั้นนะครับแถมหลัก 10 มาด้วย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน 16 สิงหาคม สูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 แล้วก็ 0 นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางมัดรวมทุกท่าน งวดที่ผ่านมา หลัก 10 ของอาจารย์มีเลข 4 หลักหน่วยมีเลข 6 ก็เข้านะครับหวยออก 4 6 งวดใหม่ก็คือ 2 ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน หลัก 10 ล่างของอาจารย์ผมลงไปให้แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้น คำนวณได้ 4 5 9 2 นะครับ 4 5 9 2 แล้วก็เพิ่มเติมก็จะเป็นหลักหน่วยที่อาจารย์ให้มาทีหลังนะครับ หลักหน่วยของอาจารย์ก็จะมี 3 4 5 6 แล้วก็ 0 มัดรวมกันดูทุกท่าน แล้วก็ดึงชุดเด่นเอานะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมาณที่นี้ด้วย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าทุกท่านเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างมาพร้อมกับเลขวินงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ เลขวินของอาจารย์นั้นมี 1 มี 4 แล้วก็มี 6 นะครับที่มาทุกท่าน ส่วนคำนวณเลขวิ่งรูดของอาจารย์ได้ 1 กับ 4 ข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างที่ให้มา 9 ชุด 1 ในนั้นมี 4 6 นะครับ ลงไปล่างตรงๆงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ให้มาแล้ว สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์ได้ 5 6 7 3 4 นะครับ สูตรคำนวณเลขรูดเลขวิ่งของอาจารย์ได้ 5 กับ 6 สำหรับข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 5 3 5 4 5 5 6 3 6 4 6 5 แล้วก็ 7 3 7 4 7 5 ทุกท่าน แนวทางของแอดนางฟ้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีเป็นข้อมูลท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 16 สิงหา 2567 มาต่อกันที่แนวทางชุด 3 ตัวของแอดคาน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ แต่ก็มีใกล้เคียงอยู่ผิดแต่แต้มเดียวทุกท่าน ตรงนี้ตัวเลขของอาจารย์ที่ให้มาก็คือ 034 นะครับ ขออภัย 031 ทุกท่าน ผิดไปแต้มเดียวนะครับ หวยออก 041 อีกชุดตรงนี้ก็มี 941 นะครับ ประมาณนี้ทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับ แนวทางของแอดคานข้อมูลชุด 3 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลุงแป้น แอดลุงแป้นงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ หลุด งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน มี 63 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 สิงหาคม 67 ข้อมูลชุด 3 ตัวของแอดลุงแป้นได้ 668 นะครับ 2 ตัวก็มี 86 93 18 แล้วก็ 85 3 ท้ายอยู่ด้านล่างได้แก่ 254 กับ 430 ถัดมาครับ ก็จะเป็นแนวทางฝันเป็นจริง ใบนี้เป็นข้อมูลรางวัลที่ 1 นะครับ ท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวได้แก่ 352 นะครับ 352 2 ตัวมี 52 53 แล้วก็ 23 16 สิงหา 67 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลท้าย 2 ตัว ท้าย 2 ตัวมี 05 06 แล้วก็ 65 หน้ามาก็คือ 05 กับ 06 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ